กินข้าวเด้อ ข้าวจ้ำปลาแดกเด้อ อืม ปิ้งไก่ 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 ปิ้งไก่แม่ เบิดแล้ว เก่งขนาด เฮ็ดเฮ็ดเสือดีๆนั่ง สิงามนั่งอยู่เฉย นิวกินข้าวเก่ง นิวอยากใหญ่ไว นิวเลยกินข้าวเก่ง ใหญ่เป็นหมูเป็นหมาไวๆ ใหญ่เป็นบ่าวไวๆ มันก็แข็ง เบิดแล้ว อืม ป้อนวับป้อนวับกินข้าว ป้อนเบิดติ๊บกับเบิดติ๊บนะกินเบิดติ๊บ คนกินข้าวเก่ง ห้องยากินข้าวได้ไหม ห้องยากินข้าวได้ไหม กินข้าวเด้อ อ่า อืม
เจ็บของ
อ่า
เออแต่สัญญาณบ่ดีก็อ่าให้เหยียบโทรศัพท์จนโทรศัพท์แต่ละเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง
อืม
อือ
อืม
คือตีนตาตาหาเบิ่งมันแหงเบิดเลยค่ะ
อืมหน้าแตกไปเลย ไผสิไปเฮ็ด
บ่นั่นก็คนตีทับอยู่ในห้างอีหามื้อน่ะค่ะ
ฮะ มันก็แตกแหละแตกแล้วก็มันบ่ได้เล่นแล้วบัดนี้
บ่ได้ลิ้นบ่มีไผซื้อให้
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะของอันมันเป็นของเจ้านะอ่ะของอันนี้อยู่อีเมลเรื่องชื่อให้อันนี้อยู่
เสื้อเสื้องาม
แม่ไผซื้อให้
ไผซื้อให้ ไผซื้อให้บักละ
แม่ไผซื้อ
ในดวง อืม
โอ้ว่าโอ้ย
อายยิ้ม อืม เก่งค่ะ